พาเพื่อนลงไปทะเลเนาะค่ะเนาะ
You just go right round.
อู้เพื่อนเบิ่ง
Yeah, it's plenty of cars down here. I don't think you can go any further.
Oh, by the workman. The workman.
You freezing, mom? Huh? You okay to walk down? Oh, you okay?
Too dangerous for me.
So you want to sit here?
Uh-huh.
Okay. So we walk down a little bit, okay? <laughs> Tony? <laughs> Who are you?
You want to sit in the car?
Get mom to sit in the car. I think it's quite freezing. เพื่อนบรรยากาศดีอยู่ด้วยค่ะ แต่ว่ามันหนาวมากเลย ต้องเตรียมพร้อมทุกอย่างอ่ะ It's very very freezing. Mom ลมแห้งค่ะเพื่อนลมแห้งเลยค่ะ หนาว <laughs> ต้องใส่ถุงมือแล้วค่ะ ใส่ทุกอย่าง จริงๆแล้วก็แฟนสูเราหนาวมากแล้วก็ต้องใส่แบบเหมือนอันนี้เลยค่ะเพื่อนคลุมไปเบิดเลยเพราะว่าลมมันแห้งไม่ยาสูนี่เราเราบ่ลงมายางเลยเรายางบ่ค่อยได้เนาะเราก็ไปนั่งอยู่ในรถค่ะเห็นบ่ค่ะเพื่อนอุ้ยมี rainbow นำเพื่อนเพื่อนเห็นบ่ไหนล่ะ rainbow เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งเดี๋ยวให้เบิ่ง rainbow เพราะว่าฝนมันเพิ่งตกไปวังใดๆเนาะค่ะเนาะหนาวหลายจนฝนตกเป็นน้ำแข็งอ่ะก็เดี๋ยวจะไปต่อเนาะค่ะเนาะเพื่อนขับรถตรงใดสวยก็จอดถ่ายรูปสงสัยไปเรื่อยๆอ่ะมองเนี่ยเขาบอกว่าในป้ายก็เขียนไว้ว่ามันจะมีอ่าเท้าของไดโนเสาร์ค่ะเพื่อนเป็นเท้าของไดโนเสาร์ของแท้เนาะค่ะเนาะอยู่แถวๆนี้ล่ะว่าเบิ่งดูสิหาพ้อบ่คือว่าจะพาเพื่อนมาเบิ่งอ่ะแต่ว่ามันเหมือนจะย่างยากมากเลยเนี่ยก้อนหินมันมีแต่ก้อนใหญ่ๆแต่ละมันก็หนาวนะ <laughs> บอกแฟนสู นี่ขนาดเจ้าของอยู่ประเทศเขาเองแท้ๆเบิ่งเขาห่อหน้าห่อตาปานไปหักข้าวโพดเขาปานไปหักข้าวโพดเพื่อนเบิ่งสู <laughs> เอ้าเพื่อนเบิ่งมันคือหอยอีหยังเต็มเลยอ่ะเห็นบ่ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าเต็มเลยอ่ะ
Oh, it's from a bird.
โอ้ยเพื่อนๆเบิ่งนี่
Maybe
อ๋อสงสัย
it's still black. It's not cooked. Look, there's more.
เออต้องใช้ไอ้เพื่อนๆเบิ่งสดๆเลยอ่ะไอ้น่าจะเป็นไอ้เบิร์ดกินค่ะนกนกมันมากินเนาะค่ะเนาะนี่ตัวบักใหญ่นึงค่ะเพื่อนนี่พ่อว่าละตีนไดโนเสาร์นี่ไหมเท้าไดโนเสาร์สิหาพ่อบ่มันต้องใส่เวลาค่ะเพื่อนมันหนาวอ่ะคุณน่ะพ่อปู่แม่ย่าอยู่สู่อยู่บนรถแล้วเราหนาวหลาย <laughs> บ่พอดอกมันบ่มีกระจิกกระใจหามันหนาวมันเจ็บหูหาบ่พอเห็นบ่แฟนสูแล้วก็แนมหาอยู่สูเอาแนวปิดหูมานำเด้อแต่ว่าบ่ได้เอาลงมาเนาะสูหนาวเดี๋ยวสูจะขึ้นแล้วล่ะก่อนที่ว่าสูจะปวดหูไปมากกว่านี้ <laughs> โอ้ยบรรยากาศสวยแต่หนาวเอาละขึ้นรถดีกว่าไปต่อใจเป็นเพื่อนเบิ่งมาบเด้อค่ะเพื่อนอ่านี่เนาะค่ะเนาะเริ่มต้นตั้งแต่จากหมองนี้เนาะแล้วขับรถรอบนี้เลยมันเป็นเหมือนไซเคิลค่ะขับรถรอบนี้รอบนี้แล้วกลับแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมค่ะนี่เห็นบ่ค่ะนี่เราจะมาอยู่หม่องนี้เหมือนเดิมเนาะแต่ว่าก็ไกลเหมือนกันเด้อค่ะเพื่อนเหมือนข้ามภูเขาอะข้ามภูเขาลูกใหญ่ๆลูกนึงเลยอะค่ะแล้วรอบๆก็จะเป็นพวกทะเลเป็นภูมีแต่ภูเขาแล้วก็ทะเลนี่ค่ะให้เพื่อนได้เบิ่งเนาะทุกคนก็เฮ็ดเหมือนกันค่ะคือขับรถอยู่ในรถเห็นหม่องใดสวยๆก็จอดรถถ่ายรูปประมาณนี้ค่ะดวงอาทิตย์ไกลแค่ใดเบิ่งไกลๆเฮานึงแล้วก็บ่มีอีหยังเด้อค่ะมีแต่ฟาร์มกับภูเขาเบิ่งพุ่นน่ะเพิ่นเบิ่งดวงอาทิตย์ว่าไกลแค่แค่ใดเบิ่งเอาเด้อเหมือนมันอยู่ไกลๆเฮาเองแล้วก็แดดจ้ามากๆ ถนนก็น้อยๆเด้อค่ะเพื่อน
So flat, very flat.
อืม มีแต่ภูเขารอบข้าง สูงท่วมไปเบิด ถ้าผู้ใดปลูกบ้านอยู่ในนี่บ้านฟาร์มก็จะอยู่ใต้ใต้ภูเขาอะค่ะเพื่อนเห็นบ่นี่ เห็นบ่รอบข้างก็มีแต่ภูเขามีทะเล
Nice colour bus stop.
Yeah.
อืม เขาอยู่กันแบบนี้ มันก็จะเกือบสุดเขตแล้วเนาะค่ะเพื่อนเนาะ มันก็บ่มีอีหยัง แต่ว่ามันน่าตื่นเต้นนะคะเพื่อน มันน่าตื่นเต้นสิ่งที่น่าตื่นเต้นก็คือ วิวบรรยากาศ เกินล้านอีหลีค่ะ
You get good views from up here.
Lovely.
อืม มันสวยงาม มัน มัน มันดี แล้วแต่คนชอบเนาะ แล้วแต่คนคนชอบคนมัก ผู้ใด ผู้ใดชอบแบบ มา holiday พักผ่อนแบบ อ่า อยู่ในเมืองก็อีกแบบหนึ่ง อันนี้มา holiday พักผ่อนแบบอยู่ อ่า นอกๆเมืองค่ะเพื่อนแบบลุยๆแน่ค่ะก็จะมาแบบนี้เด้อ แต่ว่ามันน่าตื่นเต้นอีหลี สุสุชอบแบบนี้ สัวชอบถ่ายรูปค่ะเพื่อน ชอบบรรยากาศแล้วก็วิว เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
Yeah. Right. I'm in the centre. Christmas.
Right.
ร่มในเด้อค่ะเพื่อน มา เดี๋ยวไปต่อเนาะค่ะเนาะ
North Atlantic.
North Atlantic.
อันนี้ อีกมุมหนึงเด้อค่ะเพื่อน
It's look how calm it is here and how busy it was further down.
สวยมากๆเลย โอเค
Mm-hmm.
บ่ได้ลงไปถ่ายดอกค่ะเพื่อน เพราะว่ามันริมโพด โอ้
You can get it there.
No, no, no.
เอาสิไปเบิ่งน้ำตกกัน
I'll go a bit further.
Go on further.
ค่ะเพื่อน มันสิไป
Oh, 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 oh.
มันสิไปได้บ่
Okay.
Do you want me to get out and guide you?
เดี๋ยว แฟนสูเราจะเลี้ยวรถ
Nope.
Oh, no, Tony, no, I wouldn't do it here.
Why not?
I think you're too many ditch.
You don't
And then we'll get you.
สิกลับรถได้บ่เพราะว่ามันบ่มีหม้องกลับรถค่ะเพื่อน เดี๋ยวให้เราขับรถไปจักหน่อยก่อน
Yeah, the wee bit, wee green bit.
Have you round the back bloody?
แสงแดดแรงแรง พี่น้อง วังหันเนาะสุปวดหูมากเลยต้องเอาเก็บไว้ก่อนนี่ยังพันได้เอาออก มันหนาวหลายจนเจ็บหูอ่ะ ก็เดี๋ยวขับรถให้มันอุ่นสักพักนึง ก่อนจังสิเอาออกเนาะ วังหันบ่กล้าถ่ายรูปคันเพื่อนมันมันอยู่มันสูงแห้งหลายสูก็ย้านเนาะว่าสิถ่ายน้ำตกให้เบิ่งแต่แฟนสุดท้ายให้แล้วล่ะ ความที่เฮาอยู่สูงเนาะค่ะเพื่อนเหมือนกับว่า อ่า โลก กับฟ้าอยู่ติดกันเลยค่ะเพื่อนเบิ่งความสวยงามของเขา เนี่ย เหมือนแฮ่งขับรถไปเรื่อยๆเหมือนกับว่าเฮาแฮ่ง สูงขึ้นเรื่อยสูงขึ้นเรื่อย เบิ่งท้องฟ้าเหมือนติดกันกับไอ้พื้นดินเลยค่ะ ส่วนมากก็มีแต่ภูเขาทะเล
Really?
หึ เราก็ตื่นเต้นนำค่ะเพื่อน <laughs> เอาเรามาแบบผจญภัยนำเบิ่ง <laughs> แล้วแฟนสูเราจะพากรถนะคะเพื่อน
Not the top.
เพื่อนๆเบิ่ง
Oh, there doesn't seem any cars.
เมฆ เมฆกับเขาใกล้กันขนาด
Where's the car there? Oh, there's more there.
I'm just walking.
That toilets?
Where is it? Okay,
All right.
right.
Is it?
Maybe.
No. Oh, there's parking.
เขาตัด ต้นไม้ ออกเบิดเลยค่ะ
Oh, it's, it's away up there for the view.
เพื่อน
Up that hill,
เพเฮีย
I think.
พากันจอดรถเข้าห้องน้ำแล้วค่ะเนาะ เดี๋ยวก็จะกลับไปได้รถแล้วค่ะ <laughs> แดดแห้งแห้งนะคะมื้อนี้แต่ว่ามันมันมีลมมันหนาว หนาวแบบ What is it? It's from winter. นี่ค่ะคันหน้าหนาว มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ
Oh, that looks lovely. That's the, the picture you took.
นี่ค่ะ เขาลูกนี้เนาะค่ะ นี่เห็นบ่
Over there. It says it's in a cave.
อันนี้เป็นทะเลเนาะค่ะเห็นบ่ทุกคนก็ขับรถมาเหมือนกันค่ะทุกคนขับรถไปเรื่อยๆชมบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วก็พอถึงเวลาพัก Up where? To the mountain น่ะ How we can go? Oh, we have to walk, you mean? เนาะว่าสุจะย่างขึ้นไปบนภูเขานี่บ่แต่ว่าสุว่าบ่ย่างดอกมันคือสิเป็นตาเมื่อย ไม่ย่างแล้วก็ย่างบ่ไหวนำเดี๋ยวเข้าไปกันต่อดีกว่า มันยังมีอีกไกลเลยอะค่ะเพื่อนที่ว่าจะต้องเอ่อขับรถเที่ยวเนาะค่ะเนาะนี่ผจญภัยอยู่ในรถนี่ล่ะไปเรื่อยๆจอดไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปต่อกันเนาะค่ะเนาะนี่นี่ก็มีหม่องแคมปิ้งเนาะค่ะนี่เห็นบ่
What is it?
ผู้ใดอยากแคมปิ้งเนาะค่ะนี่อืมนี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ถ้าผู้ใดอยากแคมปิ้งอยากเดินเขาเดินหยังเด้อค่ะเขาจะมีหม่องนี้ให้เนาะค่ะเนาะนี่หลังไผหลังมันง่ายๆสะดวกสบายเท้าเนาะค่ะเพื่อนนี่บางคนก็จอดรถเดิน
This is a different part of the town we're seeing, isn't it?
I'm not sure.
Oh, I think downstairs they have it.
The Independent Hostel.
นี่เด้อค่ะเพื่อนหมู่บ้านเขาพากันอยู่กันแบบนี้เนาะอยู่ติดทะเลเลยอะแต่มันอยู่ในหลืบเขาอะค่ะเพื่อนล้อมรอบ
It's maybe reasonable vacancies.
เป็นเท่าหน่อยๆอืม Mom, let me see what you have.
Oh, mussels.
Mussels.
Oh, what is chip? That one chip is that?
Chips, yes.
Okay.
You get chips there.
Oh. Sighted it. See that up hill.
อยู่ด้านหน้าสุดเด้อค่ะเพื่อนก็จะเป็นภูเขาลูกใหญ่ที่มีหิมะล้อมรอบค่ะเพราะมันสูงมากๆเลย เห็นบ่เพราะว่าแสงมันจ้าอาจจะมองบ่เห็นเนาะแสงมันจ้ามันอาจจะมันแนมบ่เห็น เดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกลูกหนึ่งเพราะว่านี่ค่ะจะมาด้านนี้เด้อค่ะ เห็นบ่แสงมื้อนี้แสงแดดอาจจะจ้านิดเด้อค่ะอืม
Why are they climbing that old bridge?
Just take a photo of it.
That's nice, isn't it? Yeah. Very nice photo. There's something up there. Two soldiers.
ไป
It's a Viking.
Sorry?
It's a Viking.
No salt.
No wonder.
Got your tongue.
Isn't it just?
Mm, yum, yum, yum.
Oh, that you should look like that. Okay. Right. Eating?